สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกทุกท่านครับสวัสดีแม่เอาบองโอนกรุบกรุบเนียบัตรบ่เด้อโหบายปลึกหนึ่งนุ่มสุรินทร์บัตร สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านครับผมมาเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นจัดผักให้เป็นสวนเลยพี่น้องกับอันซุปบะเขือครับผม ซุปบะเขือนะครับใส่ปลา ปลาสดๆจากทะเลพี่น้องแล้วก็ไข่ต้มครับ ผักเฮากับมื้อนี้จัดมาเป็นสวนเลยพี่น้อง เฒ่าแก่มันปลูกข้างล่างเนาะครับเนาะ นี่ครับสลัดพี่น้องนี่สลัดเกาหลีมีหลายแบบครับอันนี้ขมมากแซ่บมากเขียวๆนี่นะครับ นี่ก็สลัดผักซี่พี่น้องแล้วก็สลัดแหน่ที่นุ่มสุรินทร์ปลูกพี่น้องนี่ครับ สลัดแหน่สลัดผักซี่ ที่เด็ดครับต้นหอมใหญ่พี่น้องนะครับมากินข้าวเช้าแซ่บๆกับนุ่มสุรินทร์พี่น้อง กับซุปหน่อไม้ครับผม กับข้าวเหนียวเช่นเคยพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไว้ข้างล่างนะครับเนาะนี่ครับผม เปิดกล่องพี่น้องชมนะครับ มาครับพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันกับนุ่มสุรินทร์ครับผม บ่เด้อแมวบอกโอนหกใบปลึกหนึ่งนุ่มสุรินทร์บาท กับซุปหน่อไม้พี่น้องนี่ครับผม โอ้ขออภัยขออภัยว่าผิดพี่น้องซุปบักเขือครับผม หิวหิวเข่าหลายพี่น้องว่าผิดว่าถือซุปบักเขือครับผม สงสัยสิหิวซุปหน่อไม้วะเดี๋ยวจัดชุดหนา ไข่พี่น้อง แซ่บๆยางมะตูม อือหือเหี่ยเลย อือหือ แซ่บมากพี่น้อง
มีการสอนมาให้
อือหือ อือหือ ที่เด็ดพี่น้อง อืม อือหือ อือหือแซ่บมากพี่น้องมันขึ้นจี๊ดเลย สองวะเลยจมูกโล่งเลย อือหืออร่อยมาก จากนั้นกลั้นแมวบางปูน อืม โอ้ ตาแตกเลยพี่น้อง ขึ้นจี๊ดเลย ปันสบีเลย หึนมาก โล่งมั้ย สะระแหน่ น้ำตาแตกเลยพี่น้อง เจอต้นหอมใหญ่เข้าไป สลัดนี่ขมแซ่บมากพี่น้องขมอำลำดีมาก โอ้ น้ำตาแตกเลยพี่น้อง เจอต้นหอมใหญ่ จำน้ำ อือหือแซ่บมาก ขึ้นมากต้นหอมใหญ่ เด้อแม่บอมโอน โคใบปรึกนุ่มสุรินทร์มา มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกันครับ อือหือ ซุปบะเขือพี่น้องต้มไข่ ไข่ต้ม อือหือ อร่อยมาก บ้านผมจัดผักให้เป็นสวนนะพี่น้อง ผมลงไปเก็บมาสอง อือหือ โดนๆในกินพี่น้องซุปบะเขือ แซ่บมาก นัวปลาแดกดี ตำใส่ป่าพี่น้อง ผักหลายบทพี่น้อง เลือกว่าถือว่าจะกินยังก่อน อือหือ อร่อยมาก จำหน้ามัน อือหือน้ำละเลงเต็มเลยน้ำมะเขือ ไข่พี่น้อง อร่อยมาก อืมทำยังไง อืม อือหืออร่อยมาก นะครับแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง เล่นผักเป็นสวนอะไรนี่พี่น้อง ซุปมะเขือ คำยังไงพี่น้อง อร่อยมาก อร่อยจริงๆแซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย ครบลำลำดีครับ อยากได้พันธุ์ไปปลูกอยู่บ้านเฮาพี่น้องสลัดขมดีครับ สลัดใบยักษ์ๆเขียว กินกะลาบก็ก่อยนี่กับปน สุดยอด คำยังไงพี่น้อง อืม เจ็บปากเป็นคำ คำเป่งๆนะ อืม อืม ผักชีหอมห่วยๆพี่น้อง อืม แซ่บมาก บำรุงกันกินผักสดๆได้หลายพี่น้องบำรุง อืม อืมอร่อยมาก คำยังไงพี่น้อง เจอ ต้นหอมไงไปน้ำตาแตกไปพี่น้องขึ้นแบบเบ้อปันสบีเอาแบบ หอมไงต้นหอมไง งานนอนขนาด นี่ คำยังไงพี่น้อง อืมอืมจำได้ดูดนิ้วนะ แล้วสิบแจ่วน้ำกันครับผมข้าวเช้าน้ำกันครับ กับซุปบะเขือพี่น้อง อือหือ ลองอีกจังหน่อยพี่น้องซื่นเดียว ต้นหอมไง อือหือ อือหือขึ้นสมองดีครับ แม่บ้านเอาสอนมาให้สด อ่ะ แซ่บๆกันพี่น้อง อือหือ อร่อยมาก อร่อยจริง ขึ้นสมองเลยครับต้นบอกไอ้หอมใหญ่ ขึ้นแบบจี๊ดเลย อืม อร่อยมาก โอ้ขึ้นสมองดีครับพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องสด สดสดซุปบักเขือ น้ำแซ่บๆนัวๆนัวปลาแดก อืมคำใหญ่ๆพี่น้องไข่ ต้มยำมะตูมเลย อืม อืม น้ำนัวครับพี่น้อง แซ่บมาก อืมแปลกเลย อือหือแซ่บมาก โอ้สุดยอดเลย แซ่บมากพี่น้องแซ่บมาก ซุปบักเขือ คำใหญ่ๆครับผม อือหือ อืม อร่อยมาก ยำมะตูมด้วยไหมครับไข่ อือหือ โอ้สุดยอดแซ่บมาก จะค่ำก่อน ก่อนจะบอกลาพี่น้องคำยังไง แหนมท้องอิงติ่งเลยพี่น้องเอ้ย อืม อยากเซ็ตปากครับพี่น้อง แซ่บมากจิ้มแหนมอิงติ่งเลย ครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้หนุ่มสุรินทร์ Channel นำเนาะครับผมพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ